นี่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 มันไส้เมียมันไส้เมียอีเวนใช้กูแต่เช้าเลยซักผ้าถูพื้นล้างจานแม่งให้กูไปเก็บขี้หมาอีกอีเวนเอ้ยเฮ้ยนี่นี่ตกเย็นก็ไล่กูมาเปิดร้านอีเวน เอาละทะเลาะกับเมียซะด้วยเปิดมาก็ทะเลาะกับเมียซะละอ่ะนี่บางพี่ก็จุดเตาแก๊สก่อนเลยนะนี่เลยเฮ้ยเอามาทำการฌาปนกิจซะก่อนโอ้ยไม่ใช่เอามาอุ่นซะก่อนนะนี่ให้มันอุ่นๆให้มันร้อนๆนะนี่จะได้แซ่บนะอ่านี่ไอ้น้ำอะไรวะเขียวตื้อเลยเฮียอะไรวะน่ะอ๋อนี่เป็นน้ำซอสนะครับสูตรผสมสำคัญเลยโอ้ยลูกค้าเต็มเลยเฮ้ยนี่คนๆอย่างนี้นี่อืมให้มันเนี่ยกลมกล่อมนะนี่เติมนี่เลยแครอทบด บดก็แย่ละแครอทอัดเม็ดนะนี่ผักชงผักชีนะใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วคนอย่างนี้ โอ้ยบังเลยสะอาดนะครับนี่ไม่ต้องใช้มืออ้าวใช้มือซะละไอเวนกูเพิ่งพูดเมื่อกี้ไอเวนเอ้ยอ่ะงี้ไม่ใช้มือก็ไม่แซ่บนี่ต้องใช้มือนี่ต้องมีสายสิญจน์ด้วยนี่เอออ่ะนี่โมซ่าทะเลาะกับเมียแต่เช้าไม่ เสียอารมณ์เหลือเกินอ่ะนี่แจกแจกกันไปคนละถ้วยนะอ่ะนี่กับกงกับแก้มนะเป็นผักเผือกอะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะหั่นหั่นมาให้ละเคี้ยวง่ายๆอ่ะนี่โอ้ยบังสุดยอดเลยครับบังครับนี่โอ้ยลูกค้าเต็มร้านเลยครับนี่ยังไม่ได้ทันได้มาเปิดร้านเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับบังครับเฮ้ยนี่เลยอ่ะแจกคนไปคนละถ้วยแล้วเอออ่ะนี่ส่งส่งต่อกันไปนะอ่ะมึงได้ยังไอ้เวนไอ้เสื้อเขียวเนี่ยเอาหลายถ้วยจังเลยอ๋อส่งให้คนอื่นด้วยโอ้ยเหี้ยมือสั่นมือสั่นอ่ะนี่อ่ะจากนั้นก็นี่เลยครับ เตรียมนี่เลย แป้งปานิปุรินะครับเป็นแป้งกรอบๆอย่างเงี้ยนะครับทรงไข่นะครับนี่อืมอ่าหกหกอ่ะอะไรไม่รู้อ่ะมั่วกันไปหมดละอ่ะจากนั้นก็นี่นี่เติมน้ำเติมอะไรนี่ใส่เข้าไปใส่นี่เติมนี่ส่งเข้าไปนี่ไม่ต้องรีบนะจ๊ะได้แดกทุกคนจ้าเออหยอกนี่รับประทานกันให้แซ่บนะจ๊ะนี่นี่คนละสิบอันยี่สิบอันก็ว่ากันไปเอาไปนี่เอาไปอีกอันหนึ่งนี่กินให้ขี้แตกกันไปเลยนี่เลยท้องส่งท้องเสียไม่ต้องมาบอกบังนะจ๊ะนี่มียาถ่ายขายด้วยนี่ห้อยอยู่เนี่ยเห็นไหมนะเอออันนี้เอาให้ได้ทุกคนนะจ๊ะ
เฮ้ยบังนี่อารมณ์ขันนะครับเนี่ย นี่เลยอ่ะผมขอสักสิบลูกครับบังครับ แต่ขอดูก่อนนะครับบังครับขอถ่ายก่อนครับบังแล้วค่อยแดกทีหลังนะครับ
เฮ้ยไอ้เหวงตะกล้องเดี๋ยวก็หมดก่อนหรอกเดี๋ยวไม่ได้แดกอันนี้ บางค่ายดีเป็นเห็นน้ำเทท้าเลย ดีนะเมียไม่มานะเมียมาเนี่ยเตะชอบเมียโชว์แล้วเนี่ย พูดแล้วหงุดหงิด อ่ะนี่โอ้ยแป้งเลยเอามาเยอะนะละครับเนี่ย เพียงพอต่อทุกท่านนะจ๊ะไม่ต้องห่วงในบังเนี่ยมีมากพอเอาหูแหลกหมดแล้วไอ้เหี้ย แม่งเมื่อกี้นี่ทำล่วงโอ้ยเอาอ๋อตั้งใจ โทษที อ่ะนี่ผสมพงผสมผักแล้วนี่อ่ะเทน้ำเคี่ยวตื้อลงไปอย่างงี้นี่อืมมันบงมังบดนะอ่ะผักชงผักชีก็ใส่ลงไปเนี่ยอืมบางจะยำให้แล้วเนี่ยอืมไม่ต้องยำเองที่บ้านนะบางยำให้ที่ร้านเลยอ่ะผงนงผงหนัวนะอ่ะจากนั้นก็นี่เลยบดอย่างนี้เลยนี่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 อืมนี่กดเมียกดเมียเฮ้ยแม่งเอ้ยหมันไส้เห็นหน้าเมียแล้วก็หงุดหงิดนี่ ทุบให้แม่งแลกอย่างนี้เลยนี่ถ้าแม่งเจอแม่งนะสัตว์กลับบ้านไปนะเฮีย นี่อ่ะนี่ใส่น้ำอย่างนี้เอาเอาเอาไปแดกซะอ่ะบดให้แล้วเรียบร้อยอืมขี้เกียจเคี้ยวกันนักใช่ไหมเฮ้ยอ่ะนี่อีกก้อนหนึ่งเอาไป อ่ะใครไม่อยากเคี้ยวเองก็นี่บังจัดให้เลยบดนี่บดให้เรียบร้อยมาอ่ะไอ้นี่ไม่อยากเคี้ยวเอออยากเคี้ยวเองก็เอาเอาไปเป็นก้อนอย่างงี้นะเออนี่นี่บังฝากร้านไว้เด้ออยู่อินเดียนะจ๊ะ
จบจบ